สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้ค่ะ ออกมาไม่สู้ดีนัก แต่ตัวเลขดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อดอลลาร์สหรัฐเท่าไหร่ คาดว่านักลงทุนรอดูการจ้างงานที่จะออกมาในคืนวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ โดยตัวเลขการจ้างงานที่จะออกในคืนวันพฤหัสบดีนี้ จะเป็นตัวเลขสำคัญที่ออกก่อนวันหยุดยาวของสหรัฐค่ะ ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ได้เข้าถือครองทองคำเพิ่มขึ้นอีก ห้าจุดหกเก้า ตันค่ะ ซึ่งถือเป็นการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองค่ะ เงินบาทเช้านี้นะคะ ยังคงทรงตัวต่อเนื่องจากเมื่อวาน โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามห้า ถึง สามสิบสองจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะ สูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบจุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ ยี่สิบจุดเก้าแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดสามสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับลดลง ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์เจ็ด จุด ปรับขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดค่ะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ดัชนีภาคการผลิต ไอ เอส เอ็ม ประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดค่ะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ ค่าใช้จ่ายด้านก่อสร้าง ประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ตัวเลขการจ้างงานครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราย คาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพัน รายค่ะ ยอดสั่งซื้อสินค้า ขออภัยค่ะ ยอดสั่งซื้อภาคโรงงาน ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดกันว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ครั้งก่อนค่ะเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรล คาดกันว่าจะเปลี่ยนแปลงลดลงค่ะอยู่ที่ติดลบ สองจุดสอง ล้านบาร์เรลค่ะ